สวัสดีจ้า วันอาทิตย์จิตแจ่มใสดวงรายสัปดาห์วันที่ 9 ถึง 16 เดือนกันยายน 2567 ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ใครชอบคลิปนี้กดติดตามด้วยนะคะ คนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ได้ไพ่ 5 ไม้เท้า 10 ถ้วย และสมเด็จพระสังฆราช ฟ้าหลังฝนนะ คนวันอาทิตย์ สิ่งใดๆที่ยังไม่ราบรื่นสำเร็จสมหวัง สัปดาห์นี้จบเคลียร์สะสาง มีความสุข อย่างน้อยก็โล่งโปร่งสบายนะ อาจารย์มองว่าผู้ใหญ่เมตตาเรามากขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเรามากขึ้น แต่ตัวเราก็ต้องรู้จักปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ ให้ถือทฤษฎีที่ว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด งานจะไม่มีปัญหา แต่ ไพ่ใบนี้ สัญลักษณ์ของไพ่ห้าไม้เท้าเห็นไหม คนเอาไม้ฟาดกัน แสดงว่าไม่ต้องพูดเยอะ คนเรารู้อยู่แล้ว ความคิดทัศนคติไม่ตรงกัน ช่วงนี้งดแสดงความคิดเห็นทุกกรณี เป็นผู้ฟังที่ดีและเป็นผู้ตามที่ดี จะทำให้งานสำเร็จราบรื่นได้ แต่ถ้าพูดไม่หยุด พูดเยอะ ปัญหาตามมาแน่ เกิดความขัดแย้ง เกิดความไม่เข้าใจ และไม่ได้รับความร่วมมือที่ดี ช่วงนี้ปฏิบัติตามผู้ใหญ่ เอาหัวหน้าว่าเลยค่ะ ทำตามหัวหน้าเลยค่ะ แล้วจะดีแล้วจะสำเร็จ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ลูกน้องบริวาร จะสร้างความปวดหัวนิดนึง เหมือนจะไม่ค่อยเชื่อฟังสักเท่าไหร่ แต่อาจารย์ก็มองว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรเยอะช่วงนี้ ถ้าจำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันน่ะนะ พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง อุปสรรคมีบ้างเล็กน้อย แต่ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงเปิดนะ ส่วนเรื่องของความรัก คนมีคู่อ่ะ คนที่คบกันมานานๆอ่ะ มันเบื่อ ไพ่พระกับความรักเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของความน่าเบื่อ บางครั้งพูดอะไร 2-3 คำทะเลาะกันละ เลือกที่จะไม่พูดดีกว่า หรือเลือกที่จะไม่โต้ตอบดีกว่า คิดว่าเอาชนะกันไปสุดท้ายก็อยู่กันไม่สงบสุขอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เห็นไหม มันยังเป็นครอบครัวเดียวกันได้ แต่เราเลือกที่จะไม่พูดไม่ตอบโต้สบายใจกว่า ใครสักคนที่พร้อมจะอยู่กับเราไปจนวันตายอ่ะ มันอาจจะมีนิสัยแย่บ้าง น่าเบื่อบ้างก็ช่างมันเถอะเนาะ ส่วนคนที่โสด คนโสดเนี่ยถ้าไม่ย้อนแย้งกับตัวเองนะ อยากมีก็เปิดใจค่ะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวอยากมีเดี๋ยวไม่อยากมี แต่ช่วงเนี้ย อาจารย์จะบอกว่ามีโอกาสได้เจอคนที่วัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่า อาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมหรือมียศมีตำแหน่ง คบคนอายุมากกว่าช่วงนี้จะดีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะ ดีมาก แต่ถ้าตัวเองยังย้อนแย้งกับตัวเองอยู่ ยังไม่พร้อมเปิดใจ ยังไม่พร้อมมีใครก็อยู่คนเดียวไปก่อนก็ได้สบายใจกว่านะ การเงินอาจารย์ไม่ว่าคนวันอาทิตย์ก็แล้วกัน แต่ต้องเตือนกันตรงๆว่าอย่าเวอร์ อย่าใช้เงินเกินตัว อย่าใช้เงินเกินกำลัง มันอีรุงตุงนาง เพราะบางคนชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วนะ สัปดาห์ที่2ของเดือนเนี่ย อย่าใช้เงินเกินตัว แล้วอย่าหวังน้ำบ่อหน้านะ เพราะบางเรื่องบางอย่างมันอาจจะติดขัดได้ อันนี้ต้องเตือนตรงๆนะ อ่ะ เสริมดวงการเงินเด้อ พระอุปคุต พระศิวลี พระสังกัจจาย ชุดนี้ใครที่ไม่เคยมีโชคมีลาภเลย แนะนำบูชาเถอะดีต่อใจมากๆ 3 พระอรหันต์เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆ ชุดนี้ 239 บาท ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคลาภนะ โชคลาภเนี่ยเด่นมากๆอยู่แล้วสำหรับพุทธคุณ ที่เหลือยังช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี ชั่วร้าย คุณไสยมนต์ดำ อุปสรรคขวากหนามศัตรูหมู่มาร หรือแม้แต่องค์พระสังกัจจาย อยู่ดีกินดี มีความสุข เสริมเสน่ห์ด้วยคนวันอาทิตย์ไม่ค่อยมีเสน่ห์นะ ถ้าพูดตรงๆนะ ชุดนี้ 239 บาท ส่งฟรีแต่ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ผู้ใหญ่ยังเมตตาเอ็นดูอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขอพรท่านได้ บ้านเลขที่ให้โชคให้ลาภนะ ช่วงเนี้ย ใครจะซื้อหวยจะอะไรนะ ให้ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ปัดกวาดเช็ดถู ดูแลความสะอาดบ้างนะคะ โดยเฉพาะหยักยงหยักใยนะคะ ไม่งั้นเงินมันก็ไม่เข้า โชคลาภมันก็ไม่เข้า เราดูแลเรื่องของความสะอาดในบ้านด้วยนะคะ บ้านเลขที่นะ ให้โชคให้ลาภ เลขเด่นเลขมงคลคือ 1055 อาจจะได้เลขเบิ้ลนะ คนวันอาทิตย์ งวดนี้อาจจะได้เลขเบิ้ลนะ 55 ก็โดดเด่นนะ 105 แต่อาจจะเบิ้ล 55 นะคะ สุขภาพปวดหลัง ปวดเอว ปวดไหล่ ปวดกล้ามเนื้อ ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะลุกก็โอย นั่งก็โอย จะดูเมื่อยๆนิดนึงก็แล้วกัน สำหรับใครที่จะไปวัด จะไปทำบุญนะ เติมน้ำมันตะเกียง บำรุงค่าน้ำค่าไฟนะ แล้วช่วงเนี้ยไหว้พระพุทธชินราช หรือพระพุทธที่เกี่ยวข้องกับปางมารวิชัย ชนะมารปราบมาร เห็นไหมไพ่ใบนี้มันหมายถึงอุปสรรค ความขัดแย้งขัดแข้งขัดขา บูชาพระปางชนะมารแล้วจะดี นอกนั้นอย่างอื่นถือว่าดวงสดใส ทุกอย่างคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ